งานสักเส้นดำรอบแขนที่คิดว่าง่ายแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ สวัสดีครับ อีกหนึ่งชิ้นงานจากร้านสัก fotattoo วันนี้มีงานสักนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับได้เก็บงานของผมเนี่ยทั้งหมดเลยในตัวนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย วันนี้ก็ลูกค้า book คิวเข้ามานะครับ ตั้งโจทย์ไว้มีงานแนวฟอนต์นะครับกับงานแนวเข็มทิศนาฬิกานะครับ สักตรงแขนแล้วก็ตรงกลางหลังเพิ่มอีก สอง ชิ้นงานสำหรับวันนี้เป็นฟอนต์วางเรียงนะฮะแนวแขนนะครับต่อจากงานเดิมที่แล้วที่สักไป มีเส้นดำสองเส้นตัวปิดงานนะครับ บอกเลยว่าเส้นดำสองเส้นนี้เป็นชิ้นงานที่สักยากพอสมควรนะครับ หลังจากสักเสร็จแล้ว feeling ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ต่อด้วยงานเข็มทิศกลางหลังนะครับ ซึ่งงานตัวนี้ก็ทำตามโจทย์ลูกค้าได้แบบแก้ไขเพิ่มเติมตัวแบบเดิมนะครับ เพิ่มให้มันดูสมดุลยิ่งขึ้น สัก feeling คล้ายๆเดิมนะครับ ตามแบบนะครับ ไล่โทนสีนะครับ มีจุดเข้มกลาง ไล่เฉดเงาตามรูปแบบของงาน ที่ลูกค้านำมาเลยนะครับ feeling ของงานทั้งสองชิ้นงานวันนี้ก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบงานสักสามารถสอบถามราคาพูดคุยปรึกษาได้นะครับ ร้านสัก fotattoo นะครับ อยู่สองที่นะครับ สุวรรณคูหาแล้วก็หนองวัวซออุดรธานีนะครับ